ผมเชื่อแหละว่าทุกคนเนี่ยเคยเล่นเกม Roblox กันนะครับ ใน map พวกแบบว่าที่มันดังๆเนี่ยที่คนไทยเล่นกันเยอะๆหลักๆ ก็จะมีแนวอนิเมะใช่ไหมอนิเมะ Fighting Simulator หรือว่าพวกแบบ All Star อะไรพวกนี้แล้วก็ map ใน One Piece นะครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าตอนนี้เนี่ยมี map หนึ่งใน Roblox ที่มันมาแรงมากๆนะครับ นั่นก็คือ map สุดประสาทแดกนั่นเอง Wacky Wizards ไม่รู้เหมือนกันนะว่า map นี้เนี่ยเอาจริงๆนะก่อนที่ผมจะไปเล่นกันเนี่ยก็คือว่าไม่รู้ว่า map นี้มันดังได้ยังไงนะครับก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องมาแบบว่าปรุงยาใช่ไหมจำลองการปรุงยา simulator นะครับหรือว่า Wacky Wizard นั่นเองโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะขอคลิปนี้สักประมาณ100แล้วกันถ้าอยากให้รีวิว map อะไรที่มันประสาทแดกอีกก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามี map อะไรนะงั้นเรามารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ map นี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าไอ้พวกแบบมีโต๊ะให้หลายโต๊ะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เล่นได้ประมาณ 20กว่าคนนะครับ ผมเคยลองเล่นแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถ ragdoll player ได้ด้วยนะครับ นี่กด ragdoll แล้วมันก็จะเป็นอะไรเนี่ยขอรีวิวก่อนที่จะเริ่มเล่นแล้วกัน มันก็จะไม่สามารถขยับได้นะครับ แล้วก็สามารถ reset player ได้ด้วยนะ ใช่ มันเป็นการ reset ตัวละครแล้วนั่นเอง แล้วก็ teleport ไปที่ cauldron ของเรานะครับ หรือว่าแบบโต๊ะปรุงยาอะไรของเรานะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนแล้วกันนะ spell list นะครับ อันนี้คือเหมือนจะมีเป็น quest ด้วยนะ แล้วก็จะสามารถทำ quest ได้นะครับ เช่น speedy potion เอ้ยไม่ใช่ดิ potion แล้วก็ squirting potion นะครับ แล้วก็ nully potion คือตอนนี้เนี่ย เราจะมาแบบว่าปลดล็อกไอ้พวก potion กันนะครับ potion ใหม่กัน เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไล่คาถานะครับมาในแบบมนต์ดำนี่นะครับผม เราจะสามารถแบบว่ามี potion อะไรที่มันปลดล็อกมากันแล้วได้บ้างนะครับ งั้นเรามาเริ่มทำสูตรยากันใหม่เลยแล้วกันนะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้นะครับ อันนี้ก็เมนูองค์ประกอบนะครับ แล้วก็สามารถกด save ได้ด้วย แล้วก็ spawn potion ได้นะครับ แล้วก็ spawn swappable potion นะ เรามีมันอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ย เราก็มีไอ้แบบพวกอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยแล้วกันนะ ใช่ เพราะว่าเรานอกเรื่องมาเยอะละ มันก็จะมีเป็นแบบว่าพวกของนะครับ ใช่ พวก item อะไรอย่างงี้ให้พวกแบบเราเลือกไปใส่นะครับ ในโต๊ะปรุงยาตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกัน ก่อนอื่นนะครับผมจะเอา fairy ฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ spawn potion มาเลยแล้วกันนะ มันก็สามารถจะตัวใหญ่ขึ้นได้ใช่ไหม tiny potion อ้าวไม่ใช่ตัวเล็กลงนี่ว่า เดี๋ยวเราเอา pool noodle ไปใส่แล้วกันนะครับ แล้วก็ spawn potion มา tiny noodle อะไรนะ potion อันนี้เหมือนเราจะได้ใหม่นะครับ โอ้โห แล้วอันนี้ตัวผมเป็นอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังขยับได้เหรอเนี่ย อารมณ์เหมือนแบบว่าพวกแบบ Four Arms อะเคยดู Four Arms ปะเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้โห แต่อันนี้มีประมาณแบบ two arm นะครับ ใช่ มีประมาณ 2 แขนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยกันนะครับ ผมจะใส่เป็น giant ear แล้วกัน ใช่ แล้วเราก็จะมา spawn potion กัน เหมือนจะได้อะไรใหม่มาแล้วนะ Tiny Iron Potion เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ มันก็จะเป็นหลักสูตรแบบว่าพวกผสมไปเรื่อยนะฮะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เอาเหมือนเนื้อกระตุกเลยครับ เหมือนเนื้อจะแบบว่าระเบิดออกมาเลยนะฮะโอ้แต่ว่าการผสมนี้เนี่ยมันง่ายเกินไป เราผสมทีละหนึ่งอันใช่ไหมแล้วพอเรากินผสมกันเนี่ย มันก็จะเห็นว่ามันจะมีอะไรในการพัฒนาบ้างนะโอ้ยผมขยับไม่ได้แล้วไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ teleport ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มขยับไม่ได้แล้ว เหมือนเขาจะเป็นโรคลมชักนะครับ งั้นเราก็จะมาผสมกันก่อนแล้วกันโอ้โหจอที่สั่นจัดเลยเดี๋ยวผมจะลองมาผสมสักประมาณ2อย่างขึ้นไปนะฮะโอเค2อย่างจะรอดไหมชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าเรากินไปแล้วนะครับมาดูกันยานี้จะเป็นยังไงหุย มีร่างโคลนผมออกมาด้วยอ่ะแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นแบบว่าพวกร่างโคลนอะไรพวกนี้ ใช่เหรอรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นแขนมากกว่านะครับตอนนี้ก็ผมนี่เป็นแบบ simulator ได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นเทน simulator ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ตัวหมุนไปเองอ่ะคุณแล้วก็เรามีไอ้สองแขนอยู่ตรงนี้ด้วยเรียกได้ว่า four arm นะครับแต่เป็น four arm version แบบว่าแขนหลุดไปอีกอันหนึ่งอันนี้คืออะไรล่ะแบบพวกลูกสมุนตามผมใช่ไหมล่ะทำไมมีคนที่ชื่อว่าเรียนโนติสอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นสูตรปรุงยาอะไรมั้งครับแล้วก็ตอนนี้แขนนี่ใหญ่มากเลยนะพี่บึ้มโอเคเดี๋ยวเราจะมาปรุงยากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอายีราฟคูปใส่ไปแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับสรุปคือเกมนี้มันดังได้ไงวะ อะไรเนี่ย Giant Iron Cloning Fast Long Neck Potion น่าจะไม่ดีนะครับมีคำว่าตดมีคำว่า fast แล้วทีหนึ่งแต่เราจะกินครับ โอ้โหหน้าผมเป็นอะไรเนี่ยอุ้ยแต่ว่าเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะตอนนี้เนี่ยโหเหมือนจะเป็นการแบบว่าพวกปรุงยาอะไรอย่างงี้นะครับเราก็จะได้สูตรใหม่ไปเรื่อยๆเหมือนเป็นเกมขวัญใจเด็กอะเพราะว่าคือเด็กเขาเล่นกันเยอะนะครับเราลองใส่สมองไปซินี่คุณเรียนตินน่าจะไม่มีสมองนะครับ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ดื่มแล้วน่าจะเป็นซอมบี้ไหม อ้าวผมตายอุ้ยเป็นซอมบี้ที่มีแบบว่าพวกกล้ามใหญ่มากเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าใครนี่แบบอยากจะมาหาเรื่องอะไรอย่างงี้นะครับบอกเลยว่าคุณโรเบิร์ตเอาเป็นโรเบิร์ตแล้วกันใช่บอกเลยคุณโรเบิร์ตเนี่ยจะชี้หน้าคุณแล้วก็คุณจะสลายหายไปคาตาได้เลยนะครับดูกล้ามแขนดินี่คือกล้ามแขนแบบใหญ่มากเลยนะครับงั้นตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเราที่เราเข้าใจนะคือว่ามันต้องปรุงยากันนะครับเป็นแบบสูตรแต่ละสูตรไปนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถทำได้กันขนาดไหนนะครับพอเราเนี่ยผสมไปเรื่อยแล้วใช่ไหมมันก็จะมีพวก item อะไรพวกนี้ปลดล็อกมากันเรื่อยๆใช่ปะแต่ว่าเราสามารถซื้อ purchase ได้นะครับแบบไอ้พวกพรีเมียมอะไรพวกเนี้ยแต่เราก็ไม่มีตังค์นะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ซื้อนะครับเราต้องไปหาส่วนผสมมาเองใน map นะครับเพื่อปลดล็อกมันก็เราต้องผสมไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะลองผสมสักประมาณ3อย่างขึ้นไปแล้วกัน fairy แล้วก็ giant ear นะครับสัก4อย่างเลยกันไปเดี๋ยวมาดูกันว่าคราวนี้จะรอดไหมนะครับเราจะดื่มแล้วนะโอเค drink potion ผมว่าต้องตายแล้วแหละตอนเนี้ยอุ้ยแต่ทำไมตอนนี้แขนขาเราลีบเนี่ยแล้วแบบขาเราหลุดไปด้วยนะครับเดี๋ยวทำไมมันมีอยู่แบบหลายตัวจริงเลยโอ้โห นี่เนื้อนี่คือหลุดไปเป็นก้อนเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า map นี้มันเล่นกันยังไงนะครับถ้าใครรู้ว่า map นี้มันสนุกยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยเพราะว่ากูไม่รู้มันสนุกยังไงเหมือนกัน นะใครที่รู้คำตอบอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับนี่มันเกมสุดคุณภาพมากเลยเนี่ยถ้าใครว่างแนะนำนะครับว่าไม่มีอะไรทำแล้วเบื่อเนี่ยให้มาเล่นเกมนี้นะครับบอกเลยว่าเบื่อเดิม <laughs> เราจะใส่ fairy ไปสักประมาณ2อันแล้วกันใส่ไปเลย spa potion อะไรเนี่ยอุ้ยชื่อยาวมากเลยแต่เราจะลองกินดูแล้วกันนะครับมันไม่ตายสักทีหนึ่งอะ เอาละคราวนี้จะเป็นอะไรโอ้โหดูหัวดิ ผมว่าไม่น่าใช่ละเดี๋ยวเราจะมาดื่มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค อ้าวตัวเล็กลงกว่าเดิมอีกอะเดี๋ยวเราจะลองใส่ Giant Ear ไปเหมือน fairy นะครับผมรู้ละไอแซนด์วิชอันเนี้ยผมไม่ค่อยรู้แต่ว่ารู้ว่า fairy อ่ะจะทำให้ตัวเล็กลงนะครับเหมือนกับนางฟ้าไอที่เราเห็นอยู่นะครับแต่ตอนนี้จอสั่นมากเลยงั้นเราจะ reset ก่อนแล้วกันนะครับใช่เดี๋ยวเราจะมาปรุงยากันใหม่นะครับเพราะว่า สูตรการทำยาตอนนี้เนี่ยเราจะทำกันเดี๋ยวเราจะมาเป็นเชฟกันนะฮะเพราะว่า fairy เนี่ยเราจะตัดทิ้งไปเลยไม่รู้ fairy ทำอะไรได้บ้างแต่เราใส่ Giant Ear ไปแล้วก็ giraffe hoof นะครับ giraffe hoof แล้วก็ rotten sandwich ใส่สมองไปด้วยนะครับ จะได้มาเป็นอย่างนี้แนะนำว่าอย่ากิน fairy ในตอนแรกๆใช่ อุ้ยแต่ตัวเราใหญ่ขึ้นนะแล้วทำไมตัวเราใหญ่แล้วตัวเล็กลงตลอดอ่ะเหมือนแบบหัวใจเต้นอ่ะแต่ทำไมหน้าผมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำไมหน้าเป็นเงี้ยโอเคเราจะใส่ pool noodle ไปนะครับแล้วก็ Giant Ear ใส่ brain ไปใส่ให้หมดเลยแล้วกันยกเว้น fairy เดี๋ยวดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะลองดูโอ้โหชื่อยาวมากเลยเราจะลองดื่มกันนะครับ ใครที่มีสูตรปรุงยาอะไรสามารถบอกผมกันได้นะครับโอ้ยแต่ขาผมนี่แบบ ยาวขึ้นเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะรู้สึกว่าขาตอนนี้นี่คือแบบว่าผมโอ้ยยืนไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ขายาวอย่างเดียวนะครับแต่ทรงตัวไม่ได้นะฮะใครมีสูตรยาอะไรนะครับสามารถบอกกันได้เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาลองเล่นดูแล้วกันสรุปคือแบบนี้นี่คือมันยังไงครับ นะมีแต่คนบอกว่าพี่ครับมารีวิวแบบนี้หน่อยนะครับแต่ผมพอรีวิวดูแล้วก็รู้สึกว่าปวดหัวเกมนี้มากเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครมี map อะไรแนะนำนะครับอย่าลืมมาแนะนำด้วยแล้วกันนะผมนี่ปวดหัวกับ map นี้มากเลยอ่ะอย่าลืมบอกสูตรด้วยเดี๋ยว EP หน้าผมจะปลดล็อกไอ้พวก item พวกนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับเราจะใช้สูตรอันนี้เราใส่ giraffe hoof แล้วก็ใส่ brain กับ fairy เราจะไม่ใส่เราจะใส่ rotten sandwich ไปแล้วก็ใส่ pool noodle ไป3อย่างนี้แล้วก็ spawn potion มานะครับโอเคได้ละแล้วเราจะลองกินดูเดี๋ยวเราจะมาเป็นนักทดลองวิทยาศาสตร์นะครับว่าไหนดีบ้างโอ้โห นี่ขากูยาวเหมือนเดิมเลยแต่ขาลีบมากเลยน่ะโอเค เอาใหม่นะครับอ่ะผมต้องได้สักสูตรแหละที่มันแบบโอเคเนี่ยแล้วทำไมตัวผมมันดุกดิกกันเลยตรงนี้เนี่ยโอ้โห <laughs> บ้าคลั่งเลยครับเอาต่อสู้กันเลยอ่ะนายเอาเลย <laughs> ทำไมแบบเป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอ้าวแต่หายไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเรา reset character ไปเมื่อกี้นะครับเอามาอีกแล้วเอาจะต่อสู้กันหรือเปล่าเนี่ยนายแบบแย่งอาหารแมวกันโอ้โหดูดิ้นดิ้นนี่ตัวผมมันเป็นอะไรอย่างนี้ตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมา spawn potion กันนะครับ โอเคแล้วลองกินดู <sighs> นี่ทุกคนให้ผมมาเล่นเกมอะไรเนี่ย <laughs> ผมว่าผมไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ100 ไลค์เดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ว่ามันเล่นยังไงนะครับวันนี้ก็คือว่า EP 1เนี่ยเราไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วดูตัวละครดิโอ้โหทำไมมี spawn มาเยอะจังวะเนี่ยประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยนี่มันร่างโคลนผมเลยเนี่ยโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยว100 ไลค์ผมจะมาทำต่อนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามนี้แล้วก็แชร์เพื่อนดูด้วยจะได้รู้ว่ามันประสาทแดกขนาดไหนวันนี้ผมไปแล้วครับผมเจอกันครับจุ๊บๆฟิวบ๊ายบายครับ
ขอ ฉันแค่อยากจะขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่ เหมือนเดิม ช่วยขยับขาเป็นรูปตัวเอ็มได้ไหม แล้วฉันจะไม่ขออะไร